เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอก พิเชษฐ์ ตานะเศรษฐ์ ประธานอนุกรรมการการขับเคลื่อนนโยบายและกำกับการบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน องค์การสวนพฤกษศาสตร์ ประชุมคณะอนุกรรมการครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมี ดอกเตอร์วีรชัย ณ นคร ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการประกอบด้วย นายวีรชัยอมรรัตน์ พลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะ นายยศมนเสรีนุสรณ์ นายนำชัยแสนสุภา พลเรือเอกดอกเตอร์สมัยใจอิน พลตรีนภาพลหลักทรัพย์ นายภราดรหอมแย้ม นายพรชัยหานยืนยงสกุล นางสาวปฐวีแสงฉาย ดอกเตอร์ปิยเกษตรสุขสถาน นางสาวสาวภาคแย้มพงษ์ผลิน และนางสาวภัทรศรสงวนศักดิ์ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และห้องประชุมชั้นสอง อาคารศูนย์สารนิเทศ สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดเชียงใหม่